บทที่ 8 ก็แค่ 72 ชั่วโมง ที่ไม่น่าจดจำ ทั้งคู่เดินเล่นมาเรื่อยๆ กระทั่งถึงหมู่บ้านชาวประมงที่อยู่ใกล้ที่พัก ที่เวลานี้กำลังมีงานฉลอง จังหวะที่กำลังจะพากันกลับก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้น เสียงนั้นเป็นเสียงของพนักงานต้อนรับของทางรีสอร์ทที่ทั้งคู่พักอยู่ แล้วยังเป็นคนขับเรือที่พาไปเที่ยววันนี้อีก ในฐานะพี่ชายเจ้าสาว ทำให้ชายหนุ่มคนดังกล่าวเชื้อเชิญพ่อเลี้ยงโอบกับลดาเข้าไปร่วมงาน ทั้งสองคนจะปฏิเสธ แต่ก็ไม่วายจับพลัดจับผลู ถูกลากเข้าไปในงานจนได้ คุยไปคุยมาถึงได้รู้ว่าเป็นงานฉลองแต่งงานของลูกสาวผู้ใหญ่บ้าน ทุกคนที่นี่ยินดีต้อนรับพ่อเลี้ยงโอบและลดาเป็นอย่างดี แม้ทั้งคู่จะไม่ได้ถูกเชิญมาร่วมงานตั้งแต่ต้น โดยถือว่าเป็นบุพเพสันนิวาสที่ได้มาเจอได้มาร่วมงานกัน ดื่มครับ เอ่ยจบ ชายชาวเกาะคนดังกล่าวก็ส่งแก้วให้กับพ่อเลี้ยงโอบและลดาคนละแก้ว กลิ่นแอลกอฮอล์ที่โชยมาจากในแก้วก็พอรู้ได้ว่ามันคืออะไร แต่ถึงอย่างนั้นแขกคนพิเศษก็ยังเอ่ยถาม อะไรเหรอครับ เหล้าสูตรพิเศษครับ มีให้ชิมแค่ที่นี่ที่เดียว ผมว่า พ่อเลี้ยงโอบทำท่าจะปฏิเสธ แต่ชายคนตรงหน้าก็ชิงค้านขึ้นเสียก่อน อย่าปฏิเสธเลยครับคุณ ถือว่าดื่มฉลองให้กับลูกสาวผู้ใหญ่บ้าน เจอประโยคนี้เข้าไป พ่อเลี้ยงโอบถึงกับพูดอะไรไม่ออกเหมือนกัน ครับ เสียงทุ้มเอ่ยรับ ก่อนจะยกแก้วในมือขึ้นดื่มแบบรวดเดียวจนหมด รสชาติมันแปลกๆ บาดลึกในคอ แต่พอกลืนแล้วกลับรู้สึกหวานหอม จนอยากขออีกแก้ว แม้จะไม่เคยดื่มเหล้ารสชาติแบบนี้ แต่มันก็ไม่ได้เลวร้ายจนดื่มไม่ได้ ส่วนคนข้างๆกำลังส่งสายตาเพื่อขอความช่วยเหลือจากพ่อเลี้ยงโอบ นั่นเพราะเธอดื่มของพวกนี้ไม่เป็น ชายหนุ่มหันไปเห็นแววตานั้นก็นึกขำ ก่อนจะคว้าแก้วจากมือของลดา แล้วก็ยกขึ้นดื่มเสียเอง แต่พอมีแก้วแรก แก้วที่สอง สาม สี่ ห้า ก็ตามมาติดๆ พอเหล้าเข้าปาก พ่อเลี้ยงโอบก็เริ่มครื้นเครง เฮฮาราวกับสนิทสนมกับคนในพื้นที่มาก่อน รอยยิ้มของชายหนุ่มตรงหน้า แม้จะไม่ได้ถูกส่งมายังระดาเพียงคนเดียว แต่มันกลับทำให้ใจของเธอหวั่นไหว ความรู้สึกชอบที่เก็บซ่อนไว้จนลึกสุดหัวใจ กำลังทรยศเธอ ทั้งๆที่สั่งตัวเองอยู่ตลอดว่า เธอไม่มีวันสมหวังในความรักครั้งนี้ แต่พอเห็นเขายิ้ม เห็นเขาพูดจาดีๆด้วย แม้จะพอฤทธิ์ของเหล้าที่ดื่มเข้าไป มันกลับทำให้ลดาหวั่นไหว จนอยากหยุดเวลาไว้เพียงตรงนี้ พ่อเลี้ยงคะ อะไร คำพูดว่าอะไรของพ่อเลี้ยง ฟังดูยืดๆ ราวกับเทปเพลงสมัยก่อน ดึกแล้วค่ะ ฉันว่าเรากลับรีสอร์ทกันดีกว่าไหมคะ แม้อยากจะพูดว่าพ่อเลี้ยงเมามากแล้ว แต่ลดาก็ยกเรื่องเวลามาอ้างแทน เพราะขืนปล่อยให้ดื่มอยู่แบบนี้ มีหวังเมาจนไม่ได้สติมากกว่าที่เป็นอยู่ ก็ได้ พ่อเลี้ยงหนุ่มพยายามควบคุมสติตัวเอง นั่นเพราะตอนนี้รู้สึกได้ว่า สติของตนนั้นไม่ครบ 100% เหล้ารสชาติแปลกๆ แต่ทว่ากลับอร่อยที่กินเข้าไปหลายต่อหลายแก้ว มันกำลังทำให้เขาเมา พ่อเลี้ยงโอบกับลดาเอ่ยขอตัวกลับที่พัก โดยก่อนจะกลับทั้งคู่ยังร่วมอวยพรบ่าวสาวของค่ำคืนนี้ เมื่ออวยพรเสร็จทั้งคู่ก็ถูกอวยพรกลับเช่นกัน มีลูกเร็วๆนะครับคุณ ผัวเมียคู่นี้น่ารัก ขอให้ดูแลกันดีๆแบบนี้ตลอดไปนะครับ ประโยคอวยพรที่ทยอยดังขึ้นทำให้ลดาหน้าแดงก่ำ ส่วนพ่อเลี้ยงโอบนั้นหน้าแดงอยู่แล้ว เขาคงไม่ได้เขินอาย แต่คงหน้าแดงเพราะฤทธิ์ของเรามากกว่า เราสองคนขอตัวก่อนนะครับ ขอบคุณที่ต้อนรับเราอย่างดี เสียงทุ้มของพ่อเลี้ยงโอบดังขึ้น ก่อนกลับ ดื่มให้แก่บ่าวสาวอีกคนละแก้วนะครับ ได้สิ พ่อเลี้ยงโอบเอ่ยรับ เราก็ดื่มเหล้าที่ชายตรงหน้าส่งมาให้ อย่างไม่ลังเล ผิดกับลดาที่เอาแต่ยืนถือแก้วเหล้านิ่ง จนถูกชาวบ้านคะยั้นคะยอ คุณด้วยครับ คือว่า แก้วเดียวไม่เป็นอะไรหรอก เสียงของพ่อเลี้ยงโอบดังขึ้น แม้จะทำให้ลดาอึกอัก แต่เธอก็ยอมดื่มเหล้าในแก้วจนหมด ทันทีที่เหล้าถูกกลืนลงคอ ลดาก็รู้สึกร้อนวูบวาบ แต่เมื่อมีแก้วแรก แก้วที่สองก็ถูกคะยั้นคะยอให้ดื่มอีก ไปไปมามา กว่าจะได้ล่ำลากันจริงๆ ลดาก็ดื่มไปทั้งหมด2แก้ว ส่วนพ่อเลี้ยงโอบนั้น ดื่มไปอีก3แก้ว จากนั้นทั้งคู่ก็เดินทางกลับออกไป พ่อเลี้ยงโอบเดินเก็บอาการมาตลอดทาง แม้บางครั้งจะเดินเป๋ แข้งขาอ่อน จนสะดุดล้มฟุบไปกับพื้นทรายไปบ้างก็ตามที ส่วนลดาเองก็รู้สึกมึนๆเช่นเดียวกัน แต่ดูท่าพ่อเลี้ยงโอบจะเมากว่าเธอมาก นั่นทำให้ระดาเข้าไปพยุงเขา กระทั่งทั้งคู่พยุงตัวกันจนมาถึงห้องพัก พ่อเลี้ยงโอบทิ้งตัวลงนอนบนเตียงกว้าง พลอยทำให้ระดาที่ยึดเตียงนอนเป็นของตัวเองมาหลายคืน อ้าปากค้าง พ่อเลี้ยง พ่อเลี้ยงคะ ระดาพยายามปลุกพ่อเลี้ยงโอบ แต่เขากลับไม่ให้ความร่วมมือ เพราะยังคงนอนเหยียดยาวขวางเตียงอยู่เหมือนเดิม ทางเดียวคือ คืนนี้จะต้องยกเตียงให้กับพ่อเลี้ยงโอบนอน ส่วนเธอก็ย้ายไปนอนบนโซฟาแทนเขา แต่จังหวะที่ระดากำลังหมุนตัวกลับ จู่ๆพ่อเลี้ยงโอบกับโก่งคออาเจียนออกมาจนเลอะเทอะเต็มไปหมด กลิ่นเหล้าคละคลุ้งไปทั่วห้อง นั้นทำให้ระดายิ่งกุมขมับ เธอยืนเท้าสะเอว แยกเขี้ยวขาวๆ ใส่คนที่นอนเมาอยู่บนเตียง ถ้าเรียก room service มาตอนนี้ จะคอมเมนต์เธอเอาไหม พอเลยเที่ยงคืนเข้าไปแล้ว นั่นทำให้ระดาตัดสินใจ ทำความสะอาดห้องด้วยตัวเอง กว่าจะเสร็จก็เล่นเอาปาดเหงื่อ จากนั้นก็หันมาจัดการกับพ่อเลี้ยงโอบ ที่เวลานี้ตัวเหม็นกลิ่นอาเจียน จนอยากจะลากไปโยนในสระว่ายน้ำ คนอะไร ตัวหนักชะมัดเลย ระดาบ่นอุบ นั่นเพราะเวลานี้เธอกำลังพยุงตัวพ่อเลี้ยงโอบให้ขยับขึ้นเพื่อจะได้ถอดเสื้อตัวที่เขาสวมอยู่ออกให้ แต่กว่าจะถอดได้ เธอก็แทบหมดแรง แผงอกเปล่าเปลือยที่ขาวกว่าส่วนไหนบนร่างกายของพ่อเลี้ยงโอบนั้นกำลังทำให้ระดาหน้าแดงก่ำ เธอจ้องมองภาพตรงหน้า ตาแทบจะไม่กระพริบ ก่อนจะส่ายหน้าแรงๆ ไล่ความคิดบ้าๆให้ออกไปจากสมอง พอตั้งสติได้ก็รีบลุกขึ้น หยิบผ้าขนหนูไปชุบน้ำ จากนั้นก็นำกลับมาเช็ดเนื้อเช็ดตัวให้เขา แต่ถอดแค่เสื้อออกคงไม่พอ เพราะเวลานี้กางเกงตัวที่พ่อเลี้ยงโอบใส่ มันก็เลอะไปทั้งอาเจียน ทั้งคราบสารพัดอย่าง จนมอมแมม ราวกับเด็กไม่มีผิด นั่นทำให้ระดาตัดสินใจ ถอดกางเกงของเขาไปอีกชิ้น แล้วค่อยห่มผ้าห่มให้ ก็คงเป็นอันจบ แต่มือน้อยๆ กลับสั่นเทา จากที่คิดว่าแค่ถอดกางเกงจะไปยากอะไร เอาไปเอามา กลับทำไม่ได้ง่ายๆ อย่างที่ใจนั้นคิด เพราะเกิดมาเธอเคยปลดเข็มขัด ปลดกระดุม แล้วก็ถอดกางเกงให้ผู้ชาย เหมือนที่กำลังทำกับพ่อเลี้ยงโอบอยู่ในตอนนี้เสียที่ไหน โอ๊ย ทำไมมันถึงได้ถอดยากขนาดนี้ล่ะ ถอดกางเกงไประดาก็บ่นไปด้วย เธอออกแรงรั้งกางเกงยีนที่พ่อเลี้ยงโอบสวมอยู่สุดแรง แต่กว่าจะถอดมันได้ก็ถึงกระเป๋าลมออกมาจากปากหนักๆ จากนั้นก็หลับหูหลับตา เช็ดเนื้อเช็ดตัวให้คนเมาอีกครั้ง และเพราะหลับหูหลับตาทำให้มือของระดาไปสัมผัสกับบางสิ่งบางอย่าง โดยไม่ได้ตั้งใจ อุ๊ย เธอถึงกับอุทานออกมา นั่นเพราะเจ้าสิ่งนั้นถูกปกป้องอยู่ภายใต้กางเกงบ็อกเซอร์ เหมือนมันมีชีวิต แต่ระดาก็ไม่กล้าไปยุ่งวุ่นวายกับสิ่งนั้นนัก ได้แต่ปล่อยให้มันค่อยๆตื่นตัวเงียบๆ เมื่อเช็ดเนื้อเช็ดตัวให้พ่อเลี้ยงโอบเสร็จแล้ว จังหวะที่ระดาจะคว้าผ้าห่มขึ้นมาคลุมให้เขา จู่ๆ ร่างบางก็ลอยขึ้นจากพื้น แล้วก็มานอนอยู่ในอ้อมกอดของพ่อเลี้ยงโอบอย่างรวดเร็ว ปีใหม่ คนเมาเผยชื่อคนรักสาวออกมา นั่นเพราะเวลานี้พ่อเลี้ยงโอบกำลังคิดถึงปีใหม่เหลือเกิน อยากกลับไปหาเธอใจจะขาด รวมทั้งอยากมีเซ็กกับเธอด้วย ยิ่งคิดถึง อ้อมกอดของพ่อเลี้ยงโอบก็โอบรัดระดาแน่นขึ้นเท่านั้น พร้อมทั้งเริ่มซุกไซตัวเธอ เวลานี้อาการปรารถนาของชายหนุ่มลุกโชนจนระดานั้นคาดไม่ถึง อุ๊ย พ่อเลี้ยง ผมคิดถึงคุณมากนะ ปีใหม่ พ่อเลี้ยงโอบ หลับหูหลับตา เอ่ยออกมา โดยไม่สนใจว่าคนในอ้อมกอดไม่ใช่ปีใหม่อย่างที่คิด พ่อเลี้ยง ปล่อย ฉันไม่ใช่คุณปีใหม่ คนรักของคุณนะ ระดาผลักโอบเปลือยเปล่าให้ออกห่าง แต่ยิ่งผลัก พ่อเลี้ยงโอบก็ยิ่งกอดเธอแน่นขึ้น พร้อมกับพยายามซุกไซ โดยเวลานี้เขาขโมยหอมแก้มเธอไปหลายต่อหลายครั้งแล้ว ปีใหม่ ผมคิดถึงคุณ พ่อเลี้ยง ปล่อยฉัน ยิ่งระดาต่อต้าน พ่อเลี้ยงโอบก็ยิ่งเข้าหา ผมคิดถึงคุณ ผมรักคุณ ประโยคที่ลึกๆแล้ว ระดาเองก็อยากได้ยินจากพ่อเลี้ยงโอบดังขึ้น จู่ๆ อาการต่อต้านของเธอก็หยุดชะงักไป หากคนที่พ่อเลี้ยงโอบเอ่ยประโยคพวกนี้ คือเธอคงจะดี แต่หารู้ไม่ว่า อาการชะงักเสี้ยววินาทีที่เกิดขึ้นเมื่อครู่นี้ ทำให้ระดาเพลี่ยงพล้ำได้ง่ายๆ นั่นเพราะตอนนี้เธอไม่มีทางขยับหนีไปไหนได้ พ่อเลี้ยงโอบใช้วงแขนและร่างกายอันกำยำกักเธอไว้ พ่อเลี้ยง เสียงค้านของระดาหายไปเมื่อถูกพ่อเลี้ยงโอบจูบปิดกั้น จูบที่คิดว่านี่คือจูบแรกกำลังสูบวิญญาณของเธอจนเกือบหลุดออกจากร่าง จูบอันเร่าร้อนที่พ่อเลี้ยงโอบมอบให้ ส่งผลต่อสติของระดาที่เวลานี้ค่อยๆลดน้อยลงไปทุกที แรงผลักไสของระดาที่มีมากมายในตอนแรก เวลานี้กลับแผ่วเบา ราวกับปีกผีเสื้อ มันไม่มีผลมากพอที่จะทำให้คนตัวโตอย่างพ่อเลี้ยงโอบขยับได้เพียงนิด ฝ่ามือร้อนๆที่เขาลูบไล้ลากผ่านร่างกาย แม้จะมีเสื้อตัวที่เธอสวมขวางกั้นอยู่ แต่มันก็วาบหวาม ราวกับเวลานี้เธอเปลือยเปล่าไร้อาภรณ์ใดๆบนร่าง ระดากำลังหมดลม พ่อเลี้ยงโอบจึงยอมถอนจูบออก นั่นก็เพื่อให้เธอได้สูดอากาศเข้าปอด แต่ก็แค่ไม่กี่อึดใจ เขาก็มอบจูบให้เธออีกครั้ง พร้อมกับสอดมือที่หยาบกร้านพอทำงานในไร่ เข้าไปในเสื้อตัวที่ระดาสวม ลากผ่านสัมผัสผิวเนียนนุ่มของเธออย่างเป็นเจ้าของ ในขณะที่ปากหยักยังคงจูบเธออย่างดูดดื่ม มันช่ำชองทำให้เธอใจสั่นครั้งแล้วครั้งเล่า เพราะอ่อนประสบการณ์เรื่องนี้อยู่มาก ทำให้ระดาปรับตัวและอารมณ์ตามพ่อเลี้ยงไม่ทัน ได้แต่ปล่อยให้เขารังแก แม้จะรู้ว่าตัวเธอนั้นเป็นได้แค่ตัวแทนปีใหม่ก็ตามที ระดา รักพี่โอบ ประโยคนี้ดังก้องอยู่ในใจของระดา แต่มันก็ดังไม่ถึงหูของพ่อเลี้ยงโอบเลยแม้แต่น้อย เพราะรักเขามาตั้งแต่เด็กๆ แม้เขาจะร้ายจนเธอเกือบตาย หรือไม่สนใจเธอเลยแม้แต่น้อย แต่ความรักที่เธอมอบให้เขาก็ไม่เคยเปลี่ยน และจะผิดอะไร ถ้าเธอจะเลือกสานต่อสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นตอนนี้ เพียงเพราะรักมันเต็มอก แม้จะเป็นการรักเขาข้างเดียวก็ตาม ระดายอมโง่ ทั้งๆที่รู้ว่า หลังจากนี้เธอคงได้แค่เพียงความว่างเปล่าจากพ่อเลี้ยงโอบ แต่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เธอก็พร้อมจะรับผลที่ตามมา นั่นเพราะมันคือการตัดสินใจของเธอเองทั้งนั้น การแต่งงานที่เกิดขึ้น รวมถึงทริปฮันนีมูนที่แสนสั้น ทุกอย่างจะเป็นความทรงจำของเธอ แค่คนเดียว สัมผัสอันวาบหวามที่เกิดขึ้น พลอยทำให้ระดาหยุดคิดทุกอย่างก็ว่าได้ พ่อเลี้ยง เวลานี้ระดาเหมือนถูกหล่อหลอมละลายจากเหล็กกล้าที่ชื่อว่าพ่อเลี้ยงโอบ ประสบการณ์แปลกใหม่กำลังทำให้เธอคลั่งและเฝ้ารอว่าจะได้พบเจอกับอะไร ทั้งกลัว ทั้งอยากรู้อยากลอง ใบหน้าของระดาเยเกดูทรมาน ปากอวบอิ่มเวลานี้บวมเจอ พอถูกพ่อเลี้ยงโอบ จูบอย่างดูดดื่ม เธอขนลุกซู่ไปทั้งตัว ปลายเท้าจิกงุ้ม ความรู้สึกเหล่านี้ ยากเกินกว่าที่ระดาจะอธิบายได้ ปีใหม่จ๋า คุณช่างสวยเหลือเกิน หวานเหลือเกิน คำพูดอู้อี้ของพ่อเลี้ยงโอบดังขึ้น แต่ลดากลับจับใจความไม่ได้ว่าเขาพูดอะไร ก่อนจะสะดุ้งวาบเป็นระยะระยะกับสัมผัสที่เขามอบให้ มันวาบหวามและดึงสติเธอให้ล่องลอยจนกู่ไม่กลับเสียแล้ว ยอมโอนอ่อนตามพ่อเลี้ยงโอบง่ายๆ โดยไม่ค้านเขาแม้แต่คำเดียว ยอมให้เขาถอดเสื้อตัวที่สวมอยู่ตอนนี้ออก รวมไปถึงบราเซียก็ไม่ได้เอ่ยค้านเลยสักนิด แถมยังเผยอปากรอรับจูบจากพ่อเลี้ยงโอบด้วยความเต็มใจอีกต่างหาก จูบเขาช่างช่ำชองและร้อนแรงจนลดาหูอื้อตาลาย เขาเฝ้าลูบไล้สัมผัสร่างกายเธอจุดแล้วจุดเล่า จนแทบไม่มีส่วนไหนบนร่างกายของลดาที่พ่อเลี้ยงโอบนั้นไม่ได้จับจองเป็นเจ้าของ กระโปรงชีฟองสีขาวตัวยาวที่เธอสวมอยู่ ถูกปลดตะขอแล้วล่นมันออกไปกองที่ข้อเท้า ประสบการณ์ที่แสนจะเร่าร้อนกำลังทำให้เธอรุ่มร้อนจนแทบสำลักออกมา ร่างกายตอนนี้มันวิววิวอยู่ภายในจนยากจะอธิบาย แต่กลับอยากได้รับสัมผัสเช่นนี้จากพ่อเลี้ยงโอบ แม้เขาจะยังไม่ได้ถอดบิกินี่ตัวจิ๋วที่แสนเกะกะนี้ออก แต่พ่อเลี้ยงโอบก็รับรู้ได้ว่าเธอพร้อมสำหรับเขาแล้ว หัวใจดวงเล็กเต้นแรงและรัว บ่งบอกว่าระดานั้นกลัวมากเพียงไหน หัวใจดวงน้อย ที่อ่อนประสบการณ์เต้นแรงและถี่รัวจนแทบจะหลุดออกมา ระดาขยับหนีอัตโนมัติ แต่กลับถูกพ่อเลี้ยงโอบรั้งตัวไว้ ด้วยวงแขนและอ้อมกอดอันร้อนรุ่ม ก่อนจะโน้มตัวลงไป ทาบทับ พร้อมกับจูบหนักๆบนปากอิ่ม เวลานี้เขาทรมานด้วยความต้องการ จนอยากแทรกตัวเข้าหาระดาเหลือเกิน แต่ก็ยังคงรั้งรอ เพื่อปรนเปรอคนในอ้อมกอดที่คิดว่าเป็นปีใหม่อีกหน่อย ปากหยักที่แสนร้ายกาจถอนจูบออก นั่นทำให้ระดารีบสูดอากาศเข้าปอดหนักๆ ก่อนที่เธอจะขาดอากาศหายใจ ปฏิกิริยาของเธอทำให้พ่อเลี้ยงโอบชะงัก สีหน้าของพ่อเลี้ยงหนุ่มเวลานี้เต็มไปด้วยความแปลกใจ แม้สติจะไม่เต็มร้อย เพราะเหล้าที่ดื่มเข้าไปหลายแก้ว แต่เขาก็มั่นใจในความรู้สึกของตัวเอง เมื่อครู่นี้ว่ามันมีบางอย่างไม่ปกติ นั่นทำให้เขาหยุดและหยัดตัวขึ้นมานอนมองหน้าคนที่อยู่ในอ้อมกอด เธอ พ่อเลี้ยงโอบถึงกับชะงักทันที ที่เห็นว่าคนในอ้อมกอดคือระดา ไม่ใช่ปีใหม่อย่างที่คิดไว้ตั้งแต่แรก จังหวะนั้นระดาเองก็ทำอะไรไม่ถูก เธอไม่อยากให้เขานอนคร่อมมองเพื่อจับผิดอยู่แบบนี้ จึงยกมือขึ้นมาคล้องลำคอเขาไว้ แล้วออกแรงโน้มลงมาจูบ นี่คือจูบแรกที่ระดามอบให้กับพ่อเลี้ยงโอบ จูบที่ไม่ประสาบวกกับสติที่ไม่ค่อยจะเต็มร้อยเพราะเหล้าที่ดื่มเข้าไป ทำให้ระดาทิ้งความกลัวไว้ชั่วคราว แต่จูบของเธอกลับทำลายกำแพงบางอย่างของพ่อเลี้ยงโอบจนพังทลายพอลึกๆแล้วพ่อเลี้ยงโอบก็รู้สึกดีกับเธออยู่ คนตัวโตกว่าจูบตอบระดากลับอย่างเร่าร้อนกระทั่งเขาถอนจูบออกจึงเอ่ยขึ้น ถ้าเธอเริ่ม เราจะไปต่อกันจนจบ ระดาพยักหน้ารับเอียงอาย เวลานี้เธอขอไม่สนใจอะไรนอกจากพ่อเลี้ยงโอบ หลังจากนี้ผลมันจะเป็นยังไงเธอขอรับไว้เพียงผู้เดียว แม้จะถูกด่าว่าโง่งมแถมใจง่ายเพราะยอมให้พ่อเลี้ยงโอบครอบครองก็ตามทีพ่อเลี้ยงโอบตัดสินใจเดินหน้าต่อ จูบและสัมผัสที่ช่ำชองเพราะเก็บเกี่ยวชั่วโมงเรื่องเซ็กมานานกว่าระดามากส่งผลให้คนอ่อนประสบการณ์วาบหวามจนยากจะอธิบาย เธอกำลังทำให้ฉันคลั่งเสียงแหบกระเส่าดังมาจากคนตัวโตกว่ามากซึ่งระดาเองก็ไม่รู้ว่าเธอไปทำให้พ่อเลี้ยงโอบคลั่งได้ยังไงใบหน้าซื่อๆที่แดงก่ำของระดามันช่างดึงดูดจนพ่อเลี้ยงหนุ่มอดใจไม่ไหวโน้มตัวลงไปจูบเธอหนักๆพร้อมกับใช้หัวเข่าแยกขาทั้งสองข้างของเธอให้ห่างออกจากกันเมื่อเธอพร้อมเขาเองก็พร้อมการสอดประสานจึงค่อยๆเริ่มต้นขึ้น มันเจ็บจี๊ดแต่เป็นความเจ็บที่เธอทนได้และอยากให้เขาไปให้สุดทาง ระดาจิกปลายเล็บลงบนต้นแขนของพ่อเลี้ยงโอบแรงๆนั่นทำให้เขารู้ว่ากำลังทำให้เธอเจ็บแต่จะให้หยุดครึ่งๆกลางๆอย่างตอนนี้เขาก็ทำไม่ได้เช่นกันอดทนหน่อย เสียงทุ้มกระซิบบอกอย่างปลอบโยน นั่นเพราะมั่นใจว่าระดายังใหม่กับเรื่องนี้คนในอ้อมกอดพยักหน้ารับ พี่โอบคะ ระดาทรมาน เสียงที่ดังขึ้นช่วยดึงสติของพ่อเลี้ยงโอบให้คืนสู่ร่าง ชายหนุ่มสบตากับคนใต้อ้อมกอดเมื่อครู่นี้ระดาเรียกเขาว่าพี่โอบ แล้วยังแทนตัวว่าระดาอย่างนั้นหรอ เมื่อกี้เธอเรียกฉันว่าอะไรนะ พ่อเลี้ยงโอบกัดฟันถามออกไป ทั้งๆที่เขาเองก็ทรมานเหลือเกินเช่นกัน พ่อเลี้ยงโอบ ระดาโกหกในสถานการณ์ที่มันแสนจะล่อแหลม ไม่ใช่ คนตัวโตกว่าถึงกับต้องกัดฟันไว้แน่นส่วนระดาเองก็ทรมานมากเช่นกัน ฉันจะให้เธอตอบอีกครั้ง ถ้าเธอยังโกหก ฉันจะอยู่ในท่านี้ไม่ขยับไปไหน คำขู่ที่แสนจะวาบวามของพ่อเลี้ยงโอบได้ผล นั่นเพราะลดาไม่อยากให้เขาอยู่แบบนี้จนถึงเช้าแน่ พี่โอบ แล้วแทนตัวเองว่าอะไร ลดาค่ะ ลดา คำตอบจากลดาทำให้คนฟังยิ้ม ก่อนจะโน้มลงไปจูบเธอหนักๆ เวลานี้พวกเขากำลังขับเคลื่อนอารมณ์ปรารถนาไปในทิศทางเดียวกัน โดยมีพ่อเลี้ยงโอบที่ช่ำชองกว่าคอยนำทาง หลังจากผ่านไปเกือบ4 ชั่วโมง ศึกปรารถนาที่เต็มไปด้วยความร้อนแรงจึงจบลง ลดาหมดแรงและนอนหอบอยู่ในอ้อมกอดของพ่อเลี้ยงโอบ เขากอดเธอไว้ไม่ยอมปล่อย ทั้งๆที่เขาสามารถทำได้ กระทั่งคนตัวโตกว่า นอนหายใจสม่ำเสมอ บ่งบอกว่าเขาหลับไปแล้ว ลดาจึงค่อยๆขยับตัวห่างจากพ่อเลี้ยงโอบ เธอนอนมองเขานิ่งๆ ยกมือขึ้นมาลูบไล้ผิวแก้มที่สักๆ เพราะเวลานี้มีไรหนวดขึ้นจนเห็นได้ชัด จมูกเขายังคงโด่งไม่เปลี่ยน ไหนจะคิ้วเข้มๆทั้งสองข้างก็ด้วย แล้วยังปากหยักที่เวลาจูบก็ร้อนแรง จนเธอเกือบหยุดหายใจ แม้จะได้ตัว แต่ลดาก็รู้ว่าเธอคงไม่ได้หัวใจของผู้ชายคนนี้เป็นแน่ ร่างบอบบางที่เปลือยเปล่า ค่อยๆลงจากเตียงอย่างช้าๆ จากนั้นก็เก็บเสื้อผ้าที่กองอยู่ตรงพื้น เข้าห้องน้ำ หลังอารมณ์ราคะผ่านไป ความรู้สึกผิดชอบชั่วดี ก็เข้ามาเกาะกุมหัวใจของลดา แต่เธอก็พร้อมจะรับผิดชอบตัวเอง ไม่ได้หวังเรียกร้องอะไรจากพ่อเลี้ยงโอบทั้งนั้น แต่สิ่งที่คิดกลับน้อยใจในโชคชะตาของตัวเอง จนทำให้น้ำตาไหลออกมาอย่างไม่รู้ตัว ทริปฮันนีมูนของเธอมันคงจบเพียงแค่นี้ 3 วัน 2 คืน ที่เธอเลือกจะจดจำแค่บางอย่างไปตลอดชีวิต เธอจะเก็บความทรงจำดีๆจากที่นี่ไว้ ส่วนไหนที่ไม่ดี เธอก็จะทิ้งมันลงทะเลไป นั่นเพราะโลกของความจริงมันรอเธออยู่ข้างหน้า